ลิซ่าแบล็คพิงค์สร้างปรากฏการ์โคชลยอดเอ่ยถึงโซเชียลมีเดียทะลุ19ล้านครั้งในการปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะศิลปินเดี่ยวบนเวทีเทศกาลดนตรีโคชเลอร์2025ที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาลิซ่าแบล็คพิงค์ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจนกลายเป็นศิลปินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโซเชียลมีเดียด้วยยอดการกล่าวถึงกว่า19.83ล้านครั้งซึ่งสูงกว่าศิลปินระดับโลกคนอื่นๆรวมถึงเพื่อนร่วมวงอย่างเจนนี่5.35ล้านครั้งและวงเง็นไฮเพน9.76ล้านครั้ง อย่างเห็นได้ชัดการแสดงเดี่ยวของลิซ่าในครั้งนี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญหลังจากที่เธอตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับ YG Enter t a i n อร์เและเริ่มต้นเส้นทางใหม่กับอาเซียรีคอร์ดโดยเธอได้นำเพลงฮิตจากอัลบั้มเดี่ยวชุดแรก All t h a e Go อย่างเพลง Money มาแสดงซึ่งได้รับการตอบรับอย่างร้อนแรงจากแฟนๆและสื่อทั่วโลกนอกจากนี้ยังมีภาพและวิดีโอที่ถูกแชร์อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ขณะที่ลิซ่าสนุกสนานกับการชมการแสดงของวงเงินไฮเพนในงานเดียวกัน โดยเธอถูกจับภาพได้ว่ากำลังร้องแอดเต้นตามเพลงดังของวงอย่าง EXO, a p o r m o a r ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมากสำหรับวง ENHYPEN เองการเข้าร่วมเทศกาลโคเชอในครั้งนี้ก็มีความพิเศษไม่แพ้กันพวกเขาได้เปิดตัวเพลงภาษาอังกฤษใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Loose พร้อมทั้งสร้างความโดดเด่นด้วยชุดข่าวบอยสุดเท่ที่ออกแบบโดยแบรนด์ดังอย่าง Prada สำหรับการแสดงบนเวทีอันทรงเกียรตินี้